สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดจับวินเนาะ หรือว่าเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า ก็จะมีให้หกตัวเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็จับคู่ภายในหกตัวนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในห้องกลุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อ่า สำหรับของวันนี้เนาะ มาดูตารางกันนะคะ อ่า สำหรับตารางนะคะ ตารางก็จะมี เก้า นะคะ สอง สาม ห้า นะคะ แปด แล้วก็เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มีเข้ามีหลุดนะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ อ่า สำหรับตัวที่จับออกมาเนาะ ก็จะมี สอง สาม ห้า สาม เก้า สอง นะคะ จับวนในหกตัวนี้นะคะ จับวินในนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องผึ้งจับคู่ให้เนาะ ก็สามารถเลือกจับดูเองได้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มี แปด เจ็ด เนาะ สาม เจ็ด เก้า สาม นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่เน้นนะคะ ห้า แปด ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เพราะว่า อ่า แต่ละท่านแต่ละคนก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ อ่า เจ็ด ห้า แล้วก็เก้า เก้า แปด เก้า ห้า หกคู่กันสี่นะคะ ส่วนสามตัวกับสี่ตัวเดี๋ยวน้องบุญจะจับให้เนาะ อ่า แต่ถ้าไม่ชอบก็เช่นเคยนะคะ จับในตารางนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ตัวนี้เน้นนะคะ ก็คือ สอง สาม เก้า สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ แล้วก็ ห้า แปด นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูชุดสามตัวกับสี่ตัวกันเนาะ สามตัวก็จะมี เก้า สอง สาม สอง ห้า แปด แปด สาม เจ็ด อันนี้คือชุดสามตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดสี่ตัวกันเนาะ อ่า สำหรับชุดสี่ตัวนะคะ ก็คือ ห้า เก้า สอง สาม เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า แปด สาม เจ็ด นะคะ อ่า น้องบุญก็จับบนในตารางนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบ อ่า ก็ตามนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถจับเองนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ กับลูกบอลก้อนกลมๆเนาะ อ่า ก่อนออกไปก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ